เป็นการเปิดรับสมัครนะคะผู้ประกอบการ Tech Startup นะคะที่มีการดำเนินธุรกิจอยู่ในปัจจุบัน และมีความคิดสร้างสรรค์ที่ต้องการต่อยอดพัฒนานวัตกรรมแพลตฟอร์มใหม่ๆนะคะเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะมาสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยนะคะให้กับผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมไทยนะคะเพื่อเสริมสร้างศักยภาพนะคะเพิ่มการขีดความแข่งขันนะคะของนักให้กับผู้ประกอบการเพื่อให้ต้อนรับนักท่องเที่ยวคนไทยนะคะมาเที่ยวในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ เทรนด์ของการประกวดนะคะก็อย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะคะว่าตัวผู้ประกอบการ Tech Startup เองไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ไหนนะคะก็สามารถนะคะเข้ามาสมัครนะคะแล้วก็ดูรายละเอียดได้ในโครงการค่ะ เพจ Facebook นะคะ ที เอ ที Travel Tech Thailand นะคะแล้วก็หน้าเว็บไซต์ ที เอ ที startup ดอท คอม นะคะเพราะว่าทุกท่านนะคะที่มีตัวธุรกิจอยู่แล้วนะคะและคิดว่าธุรกิจของท่านสามารถตอบโจทย์ในการดำเนินธุรกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ ก็ท่านสามารถพัฒนานวัตกรรมหรือแพลตฟอร์มที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเข้ามาร่วมในโครงการนี้ได้ค่ะ คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ ท่านจะต้องมีธุรกิจมาแล้วนะคะ ไม่น้อยกว่า สอง ปีนะคะสำหรับการดำเนินงาน แล้วก็สมัครเข้าร่วมเป็น มีสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็จะมาเดี่ยวหรือมากลุ่มก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ
เราร่วมกับทางด้านของทททในการส่งเสริมเรื่องสตาร์ทอัพมาตลอดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีที่ทางด้านของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเองต้องการการเปลี่ยนแปลงในการที่จะทำให้มูลค่าเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับจำนวนผู้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวลดน้อยลงก็จริงนะครับ แต่ว่าต่อหัวเราก็อาจจะต้องมีการใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วยนะครับ Tech Startup ที่เป็น Travel Tech Startup เองเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะมาช่วยให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถ transform ตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่เป็นเชิงสุขภาพ การท่องเที่ยวในลักษณะของที่เป็นเชิงสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือการใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เองก็ตามเข้ามาช่วยทำให้การให้บริการกับทางด้านผู้ผู้ท่องเที่ยวอย่างต่างดีมากยิ่งขึ้นได้ครับ จริงๆ เอ็น ไอ เอ ก็เข้ามาช่วยส่งเสริมการต่อยอดได้นะครับ ถ้าสมมติว่า เข้ามาร่วมแข่งขันที่นี้แล้วก็สามารถจะ ไปขอรับการสนับสนุนทุนจาก เอ็น ไอ เอ ต่อไปได้เหมือนกัน
ทางด้าน ว่าบ้างค่ะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะจริงๆ depa เองก็มี ส่วนร่วมในโครงการในการพัฒนาโครงการนี้ร่วมกับทั้งททททั้ง เอ็น ไอ เอ แล้วก็ธนาคาร เอส เอ็ม อี นะคะแต่ว่าโดยที่ พัฒนาทั้ง ตัวในการโครงสร้างของการประกวดของการ training นะคะแล้วก็รวมไปถึง คำแนะนำเรื่องการต่อยอดในอนาคตได้นะคะแล้วก็หลังจากเช่นกันค่ะเหมือน เอ็น ไอ เอ เลยก็คือในการเข้าโครงการมานี้โครงการนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถขอรับการสนับสนุนจาก depa ในลักษณะของเป็นเรื่องเงินทุนได้เหมือนกันนะคะในการร่วมลงทุนระหว่าง depa กับสตาร์ทอัพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้แล้วก็ นอกจากนี้ก็รับสามารถเข้ามาอยู่ใน ecosystem ของ depa ได้หลังจากถ้าเกิดสมัครเข้ามานะคะ
สำหรับทาง เอส เอ็ม อี D Bank ที่เข้ามาช่วยโครงการนี้ค่ะก็เข้ามาช่วยพัฒนาผู้ประกอบการในการที่จะทำแผนธุรกิจให้ดียิ่งขึ้น การที่เข้าใจเรื่องของการวางแผนเรื่องการเงินต่างๆ ที่จะเข้ามาว่าถ้าจะลงทุนให้ยั่งยืนจะต้องทำยังไงในส่วนนี้ค่ะ นอกเหนือจากที่โครงการนี้ค่ะจะสามารถต่อยอดมาในส่วนของธนาคารได้ในการที่จะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน ไม่ว่าจะเป็น Green Finance ต่างๆ ที่จะสามารถที่จะมีการลงทุนในระยะยาว แล้วก็สามารถที่จะสร้าง value ให้กับประเทศไทยได้ค่ะ
เราคาดหวังว่าการพัฒนา Travel Tech Startup น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะ อีกหนึ่งองค์ประกอบที่จะมาช่วยสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็ต่อยอดการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ และจากโครงการนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ทททที่จะผลักดัน แต่ยังมีอีกหลาย ๆ หน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นทาง เอ็น ไอ เอ ทาง depa นะคะ รวมถึงแหล่งทุนต่างๆ จาก เอส เอ็ม อี D Bank นะคะ ก็จะมาช่วยกันบ่มเพาะตัวผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะคะ ให้สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมอัจฉริยะหรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะได้มาตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็สร้างความเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์นะคะ ที เอ ที สตาร์ทอัพ ดอท คอม นะคะ หรือเพจ Facebook นะคะ ที เอ ที Startup Thailand นะคะ แล้วก็สามารถสมัครได้นะคะ หรือดูรายละเอียดได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ถึงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ